คนเยอะมาก พัทยา เต็มไปหมดเลยอะ ยิ่งข้างในเป็นคอนเสิร์ตนะ โอ้ คนเยอะมาก นี่ คนเต็มเลย ทำที่นั่งเลย คนเยอะมาก มีคอนเสิร์ตด้วย